เสียงระฆังวัดดังสามครั้งยามเช้า กลิ่นควันธูปลอยมาปะปนกับหมอกขาวที่คลุมผืนนา เสียงไก่ขันรับอรุณดังประสานกับเสียงเรือขายกาแฟที่พายล่องผ่านหน้าบ้านไม้สองชั้นริมน้ำ โอ้โห วันนี้หมอกหนาจังนะแม่ไหม เด็กหญิงตัวน้อยตะโกนจากเรือขายขนมจีบ น้ำเสียงสดใสตามประสา จ้าลูก ระวังเรือคว่ำนะ น้ำขึ้นแรง หญิงสาวร่างโปร่งผ้าถุงลายดอกตอบกลับด้วยรอยยิ้ม นั่นคือสายไหม ลูกสาวกำนันชาญ หนึ่งในหญิงสาวที่ชาวบ้านยกย่องว่าสวยและเรียบร้อยที่สุดในบ้านหนองโพ สายไหมวางขันน้ำไว้ข้างโอ่ง เดินขึ้นเรือนไม้ เส้นผมดำขับกับที่เปียกหมอกยามเช้าปลิวตามลม เธอมองไปยังฝั่งตรงข้าม เห็นควันไฟลอยจากวัดหนองโพ เสียงพระสวดมนต์ดังลอยมาพร้อมเสียงระฆัง เช้านี้เหมือนทุกวัน แต่หัวใจเธอกลับรู้สึกแปลกประหลาด ราวกับมีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ไหม พ่อให้ไปช่วยยกของหน่อยสิ เดี๋ยวเจ้าพวกคนงานมาถึงแล้ว เสียงเข้มของกำนันชาญดังขึ้นจากลานบ้าน เขาเป็นชายร่างใหญ่ผิวกร้านแดด มีหนวดเคราขาวแซม แต่ดวงตายังเฉียบคม เหมือนคนที่ผ่านโลกมามาก จ้ะพ่อ เดี๋ยวไหมไปจ้า เธอตอบเบาๆ แล้วรีบวิ่งลงบันไดไม้ เสียงไม้กระดานดังเอี๊ยดเบาๆ ตามจังหวะเท้า ลานหน้าบ้านเต็มไปด้วยพวกชาวบ้านที่มาช่วยยกของ เตรียมงานทำบุญวัดที่จะมีวันพรุ่งนี้ กำนันชาญยืนคุมอยู่ มือถือบุหรี่ใบจาก สายตากวาดมองทุกคนด้วยความภูมิฐาน ช่วงสายๆ เสียงเครื่องยนต์จากถนนใหญ่ดังแว่วมา รถกระบะสีเทาเงาวับคันหนึ่งแล่นช้าๆ ผ่านป้ายบ้านหนองโพ ก่อนจอดนิ่งหน้าศาลาหมู่บ้าน ชายหนุ่มในชุดข้าราชการสีกากีสะอาดสะอ้านก้าวลงจากรถ แสงแดดยามสายสะท้อนป้ายชื่อบนอก ธีรัตน์ ศักดิ์สุริยะ นายอำเภอหนองโพ เขายกมือบังแดดมองไปทั่วหมู่บ้านอย่างพินิจ สีหน้านิ่ง สุภาพ แต่แววตาแฝงความอบอุ่นบางอย่าง ทำให้แม่ค้าหลายคนที่ตลาดใกล้ๆ แอบซิบกันเบาๆ คุณนายอำเภอคนใหม่เหรอ หน้าตาดีเชียวนะ แต่ระวังหน่อยเถอะ แถวนี้คนเมืองมาทีไร บ้านเรามีเรื่องทุกที ธีรัตน์เดินเข้าไปยังศาลา เห็นชายร่างใหญ่ในเสื้อกล้ามยืนพิงรถไถอยู่ เขาเดินเข้าไปยกมือไหว้ สวัสดีครับ กำนันชาญใช่ไหมครับ ผมธีรัตน์ นายอำเภอคนใหม่ ย้ายมารับตำแหน่งวันนี้ครับ กำนันชาญมองขึ้นลงอย่างสำรวจ ก่อนพยักหน้าช้าๆ อ๋อ นายอำเภอคนใหม่เหรอ ยินดีต้อนรับครับ แต่หมู่บ้านนี้อยู่กันแบบง่ายๆ ไม่ใช่ชอบให้ใครมาสั่งนักหรอกครับ น้ำเสียงนั้นไม่ได้หยาบ แต่มีน้ำหนักพอจะบอกให้รู้ว่าเขาไม่ชอบให้ใครมาจุ้น ธีรัตน์ยิ้มบาง เข้าใจครับ ผมไม่ได้มาสั่งใคร แค่มาช่วยดูแลให้หมู่บ้านอยู่ดีมีสุขมากขึ้นครับ กำนันหัวเราะเห่อในลำคอ พูดเหมือนทุกคนที่เคยมา แต่ก็ขอให้ทำให้ได้อย่างที่พูดละกัน ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากหลังศาลา สายไหมถือน้ำเดินผ่านมา เส้นผมหล่นข้างแก้มเมื่อแสงแดดกระทบมา เธอชะงักเมื่อเห็นชายแปลกหน้า ใส่ชุดข้าราชการกำลังยืนอยู่คุยกับพ่อ ดวงตาของธีรัตน์หันไปมองอย่างไม่ตั้งใจแล้วหยุดนิ่ง ภาพหญิงสาวในผ้าถุงเรียบง่าย แต่มีแววตาที่สดใสและสงบนิ่งเกินหญิงชาวบ้านทั่วไปทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอย่างประหลาด นั่นลูกสาวผมเอง ชื่อสายไหม เสียงกำนันพูดขึ้นขณะยกบุหรี่ขึ้นสูบ เธอช่วยงานในตลาดชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไปทั่ว ขยันนะครับ แบบนั้นดีออก ธีรัตน์ตอบพร้อมยิ้ม กำนันขมวดคิ้ว ระวังหน่อยนะครับ คนขยันบางทีก็อยากรู้อยากเห็นเกินไป สายไหมได้ยินบทสนทนา แต่แกล้งทำเป็นไม่ได้สนใจ เธอเดินหลบไปทางตลาด ทิ้งไว้เพียงกลิ่นดอกพุดชาติที่ติดไว้ตามปลายผม ตลาดริมน้ำยามสายคลาคล่ำไปด้วยผู้คน เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าดังโครม กลิ่นน้ำตาลอ้อยและกล้วยทอดลอยมาตามลม สายไหมยืนเลือกผักอยู่หน้าร้านยายทอง ผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่หนึ่งเดินเข้ามาทัก เมื่อเช้าเห็นนายอำเภอคนใหม่มาถึงแล้วนะไหม หล่อดีออก คนเมืองนั่นแหละจ้ะป้า พ่อฉันไม่ค่อยถูกกับพวกนั้นหรอก สายไหมตอบพลางยิ้มจางๆ เอาน่า อย่าตัดสินใครจากเสื้อผ้าเลยลูก คนดีก็มีทุกที่ คำพูดของยายทองคำให้เธอนิ่งคิดไปครู่หนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังจ่ายเงิน เสียงรองเท้าหนังดังขึ้นด้านหลัง แม่ค้าครับ ขอซื้อน้ำเย็นหน่อย เสียงสุภาพคุ้นหูนั้นทำให้หัวใจสายไหมสะดุด เธอเงยหน้าขึ้นเห็นธีรัตน์ยืนอยู่ตรงหน้า เขายกมือไหว้ยายทองก่อนหันมามองเธอ สวัสดีครับ เราเจอกันเมื่อเช้านะครับ สายไหมเม้มปากแน่น ค่ะ นายอำเภอ เรียกผมว่าธีรัตน์เฉยๆก็ได้ ผมไม่ได้ถือยศถือศักดิ์ขนาดนั้นหรอกครับ เธอหัวเราะเบาๆ แต่ที่นี่คนถือกันนะคะท่านนายอำเภอ น้ำเสียงเธอมีแววเย้า แต่ในดวงตามีความอบอุ่นบางอย่าง ธีรัตน์มองแล้วรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ไหม เสียงกำนันชาญดังขึ้นจากอีกฟากตลาด เขาเดินมาพร้อมลูกน้องสองคน ใบหน้าเคร่งขรึม มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ แค่ซื้อของจ้ะพ่อ แล้วทำไมถึงมายืนคุยกับคนเมืองอยู่แบบนี้ น้ำเสียงนั้นแฝงความหวงและอารมณ์ขุ่น ธีรัตน์รีบพูดขึ้น ผมแค่ถามทางครับกำนัน ไม่ได้คิดอะไร ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับลูกสาวผมโดยไม่มีเหตุผล เสียงรอบตลาดเงียบลงทันที แม่ค้าหลายคนมองกันอย่างอึดอัด สายไหมหน้าแดง เธอก้มหน้าแน่น พ่อ พูดแบบนั้นคนอื่นก็เข้าใจผิดสิ กำนันถอนหายใจ ไปเถอะไหม กลับบ้านได้แล้ว ธีรัตน์ยืนมองทั้งคู่เดินจากไปอย่างเงียบๆ ในหัวใจเขาเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงระแวงเขานักหนา และทำไมสายไหมถึงมีแววตาเศร้าแบบนั้นเวลาเดินข้างพ่อ วันเดียวกันธีรัตน์ยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านนายอำเภอ เสียงจิ้งหรีดร้องระงม เขามองไปยังแสงไฟสลัวของหมู่บ้านฝั่งตรงข้าม ภาพหญิงสาวในผ้าถุงลายดอกไม้ยังไม่เลือนหายจากความคิด ลูกสาวกำนัน เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ทำไมถึงรู้สึกเหมือนเธอมีบางอย่างที่ผมอยากรู้จักให้มากกว่านี้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์จากปลัดอำเภอดังขึ้น นายครับ มีเรื่องรายงานด่วน คลองฝั่งเหนือมีคนลักลอบปล่อยน้ำเสียจากโรงสีเถื่อน ชาวบ้านร้องเรียนหลายคนเลยครับ ธีรัตน์ขมวดคิ้วทันทีที่บ้านหนองโพเหรอ ครับ คงต้องไปดูพรุ่งนี้เช้า นายจะไปไหมครับ แน่นอน ผมต้องไปเอง เขาวางโทรศัพท์ลง มองไปทางหมู่บ้านอีกครั้ง แสงไฟจากบ้านกำนันยังสว่างอยู่ สะท้อนบนผิวน้ำที่นิ่งราวกระจก ความมืดของค่ำคืนนี้ ธีรัตน์ไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจในวันพรุ่งนี้จะพาเขาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจหวนกลับคืนได้อีก เสียงนกเอี้ยงส่งเสียงเจื้อยแจ้วเหนือคันนา ขณะหมอกยามเช้าค่อยๆละลายไปกับแสงอาทิตย์แรก น้ำในคลองสะท้อนเป็นระลอกจากเรือที่พายผ่าน และตรงฝั่งโน้น เงาชายคนหนึ่งในชุดสีกากีเดินไปตามทางดิน เปื้อนโคลนถึงขอบรองเท้า ธีรัตน์ก้มลงล้างรองเท้า เสียงรองเท้าหนังขัดกับพื้นโคลนดังแจะแจะ ไม่คิดเลยว่าพื้นจะนุ่มขนาดนี้ เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าจะเดินตรงนี้ต้องถอดรองเท้าเสียก่อนค่ะ เสียงหวานที่คุ้นหูดังขึ้นจากท้ายเรือไม้ สายไหมยืนพายเรือช้าๆ เข้ามาใกล้ดวงตาเปื้อนเหงื่อแต่ยิ้มจางๆ อ้าวคุณไหม ธีรัตน์เงยหน้าขึ้นสีหน้ายินดี ไม่ได้คิดว่าจะเจอคุณแต่เช้าเลย พอดีจะไปตลาดเอาใบตองกับกล้วยไปขายให้ยายทองค่ะ เธอจอดเรือไว้ข้างตลิ่ง แล้วเอื้อมมือขึ้นถือถังน้ำไปวางบนพื้น ท่านนายอำเภอมาทำอะไรแถวนี้คะ มาดูคลองครับ ได้ยินว่ามีคนลักลอบปล่อยน้ำเสียจากโรงสีเถื่อน อยากมาดูเองก่อนจะเรียกประชุม สายไหมพยักหน้าเบาๆ ดีแล้วค่ะ หลายคนบ่นมานาน แต่ไม่มีใครกล้าไปแจ้ง พวกนั้นมีเส้นกับบางคนในอำเภอ ธีรัตน์มองหน้าเธออย่างจริงจัง แต่ตอนนี้มีผมอยู่ตรงนี้ ผมจะไม่ให้พวกนั้นทำร้ายแผ่นดินนี้ได้อีก เขาเดินตามทางไปข้างคลอง มือหนึ่งถือสมุดจด อีกมือหนึ่งจับกิ่งไม้กันลื่น สายไหมเดินตามช้าๆ เสียงลมหวิวผ่านต้นมะพร้าว เสียงจักจั่นเป็นจังหวะ ในสายตาเธอ ชายคนนี้ไม่เหมือนคนเมืองทั่วไป เขาไม่รังเกียจโคลน ไม่กลัวเหงื่อ และยิ้มให้กับชาวบ้านที่ทักทายด้วยความจริงใจ ไม่คิดว่าท่านจะลงมือเองแบบนี้นะคะ ปกติพวกข้าราชการชอบนั่งในห้องเย็นๆมากกว่า ผมก็เคยนั่งแบบนั้นมาหลายปีครับ ธีรัตน์หัวเราะเบาๆ แต่พอมายืนตรงนี้ถึงได้รู้ว่าคำว่าทำงานเพื่อประชาชนมันต้องเปื้อนดินจริงๆ เธอหัวเราะตาม เสียงใสคล้ายระฆัง ถ้าพ่อฉันได้ยินคงพูดว่า อย่ามาทำเท่ให้ลูกสาวชาวบ้านหลงแน่ๆ ธีรัตน์ชะงักเล็กน้อย ผมไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกครับ ผมแค่อยากให้เข้าใจว่าคนที่นี่อยู่ยังไงเท่านั้นเอง ระหว่างทางทั้งคู่แวะเยี่ยมบ้านลุงเพ็ง ชาวบ้านแก่ที่อยู่ริมน้ำ อ้าว นี่นายอำเภอเหรอ มาดีแล้วล่ะ น้ำข้างบนมันเหม็นขึ้นทุกวัน ลุงเพ็งตักน้ำใส่ขันยื่นให้ดู สีขุ่นคล้ำออกดำธีรัตน์ขมวดคิ้วกลิ่นแรงจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างไปตรวจ พูดเหมือนพวกก่อนหน้านี้เลย พูดเสร็จหายต๋อม ลุงเพ็งหัวเราะหยัน สายไหมรีบพูด ลุงเพ็ง นี่ท่านนายอำเภอไม่เหมือนคนก่อนนะ ลุงลองให้โอกาสเขาดูเถอะ ชายชรามองหน้าเธอก่อนพยักหน้าช้าๆ เพราะเอ็งพูดข้าจะรอดูธีรัตน์ยกมือไหว้ขอบคุณครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ให้คำพูดนี้เป็นแค่ลมปาก เมื่อเดินออกมาพ้นบ้าน ลมจากทุ่งพัดเบาๆ สายไหมพูดขึ้นอย่างลังเล ท่านรู้ไหมคะ คนแถวนี้รักบ้านเกิดมาก แต่ก็กลัวถูกกลืนด้วยความเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงกลัวล่ะครับ เพราะทุกครั้งที่มีโครงการพัฒนา มันมาพร้อมกับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของเรา เขามองว่าพื้นบ้านคือความล้าหลัง ทั้งที่เราก็แค่ใช้ชีวิตแบบที่บรรพบุรุษสอนมา เธอยิ้มบางๆ งั้นก็ขอให้ท่านรักษาคำนี้ไว้ให้นานๆเถอะค่ะ ตอนบ่ายแสงแดดแผดร้อนเหนือบ้านกำนันชาญ ธีรัตน์เดินเข้าไปในลานบ้านพร้อมแฟ้มเอกสารในมือ เขามีเรื่องต้องคุยตรงๆ กำนันครับ ผมอยากขอข้อมูลเรื่องคลองเหนือ มีโรงสีเถื่อนปล่อยน้ำเสียลงคลอง ผมอยากทราบว่าอยู่ในเขตใครดูแล กำนันชาญวางบุหรี่ลงบนถาดไม้ ตาเรียบเฉย มันอยู่ในเขตที่ที่ชาวบ้านใช้ทำกินมานาน ไม่รู้ใครไปอนุญาตให้ตั้งโรงสีนั้น แต่ถ้าจะเล่นงานจริงๆ มันไม่ง่ายหรอกนายอำเภอ เพราะมีคนหนุนหลังจากเมืองหรอครับ กำนันพ่นควันออก พวกมันไม่ได้กลัวอำเภอหรอก กลัวแต่จะเสียผลประโยชน์เท่านั้น ธีรัตน์นิ่งรับฟังก่อนพูดช้าๆ ผมไม่อยากให้คนที่นี่ต้องอยู่กับน้ำเน่าอีกต่อไป ผมอยากขอให้กำนันช่วยประสานกับชาวบ้าน ให้ช่วยกันรวบรวมข้อมูล กำนันหัวเราะแห้ง พวกคนเมืองนี่เหมือนกันทุกคน จะมาทำดีแค่ช่วงแรก แล้วพอหมดกระแสก็หายไปหมด ปล่อยให้เรารับกรรมต่อ ผมเข้าใจครับ แต่ผมไม่ใช่แบบนั้น ทุกคนก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นนายอำเภอ น้ำเสียงของกำนันเข้มขึ้น ผมไม่ได้เกลียดคนเมือง แต่ผมไม่ชอบให้ใครเข้ามาเปลี่ยนวิถีที่เราสืบต่อกันมา โดยไม่เข้าใจหัวใจของคนบ้านนี้ธีรัตน์สบตาเขาแน่วแน่ ผมไม่ได้จะเปลี่ยน ผมอยากรักษามันไว้ต่างหากครับ กำนันมองนิ่งก่อนตัดบท ไว้ค่อยว่ากัน ผมว่ายังไม่เชื่อคำพูดใคร จนกว่าจะเห็นการกระทำ เสียงรองเท้าธีรัตน์ก้าวออกจากลานบ้านอย่างหนักแน่น ในขณะที่สายไหมแอบมองอยู่ข้างหลังเสา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความสับสน ระหว่างหน้าที่ของพ่อกับความเชื่อในตัวเอง เย็นวันนั้นตลาดริมน้ำคึกคักกว่าปกติ หนิงเพื่อนสนิทของสายไหมยืนขายผักอยู่ แต่กลับต้องชะงักเมื่อกลุ่มคนเมืองสองสามคน ยืนหัวเราะคิกคักอยู่หน้าร้าน ผักพื้นบ้านเหรอ ดูสกปรกจัง นี่คนกินพอจะรอดท้องเสียไหมเนี่ย หนึ่งในนั้นพูดเสียงดัง หนิงหน้าเสียแต่ยังก้มหน้าเก็บของเงียบๆ สายไหมที่เดินผ่านมาพอดีเข้ามาดึงแขนเพื่อน มีปัญหาอะไรกันคะ หญิงสาวคนเมืองสองคนมองขึ้นลงก็ไม่มีอะไร แค่พูดตามจริง ผักพวกนี้ไม่ผ่านอย.หรอกมั้ง ไม่ผ่านแต่คนกินปลอดภัยกว่าคุณซื้อตามห้างค่ะ เพราะพวกเราปลูกเองไม่ได้ฉีดยา น้ำเสียงของสายไหมมั่นคง จนอีกฝ่ายหน้าเสีย ก่อนเดินหนีไปด้วยท่าทางไม่สบอารมณ์ หนิงหันหน้ามาพูดเบาๆ ขอบใจนะไหม แต่เธอพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาก็เอาไปฟ้องพ่ออีก ช่างเขาเถอะ ฉันไม่ชอบให้ใครมาดูถูกบ้านเราแบบนั้น นั้นทีรัตกลับถึงบ้านพัก เขานั่งลงที่โต๊ะไม้ สายลมพัดกลิ่นน้ำค้างเข้ามา ในแฟ้มเอกสารมีข่าวลือที่เพิ่งได้รับจากปลัดอำเภอ มีโครงการพัฒนาเขตอุตสาหกรรมขนาดเล็ก จะเริ่มเวนคืนที่ดินริมคลองหนองโพ เพื่อขุดคลองใหม่และสร้างโรงงานแปรรูปข้าว ธีรัตน์วางเอกสารลง หัวใจหนักอึ้ง ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง หมู่บ้านนี้จะไม่เหลือทุ่งนาแม้แต่ผืนเดียว และคนที่เดือดร้อนที่สุดคือชาวบ้านที่เขาเพิ่งเริ่มรู้จัก เขาเดินออกมาที่ระเบียง มองไปยังแสงตะเกียงจากบ้านกำนัน ภาพของสายไหมลอยเข้ามาในหัว แววตาที่เต็มไปด้วยศรัทธาในบ้านเกิด และความกลัวที่จะสูญเสียมัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง นายครับ มีคำสั่งให้เตรียมรับคณะตรวจโครงการจากจังหวัด พรุ่งนี้เช้าเลยครับ ธีรัตน์นิ่งไป โครงการหนองโพใช่ไหม ครับ เห็นว่ามีผู้ลงทุนจากเมืองใหญ่สนับสนุนเต็มที่ เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ผมจะไป แต่ไม่ใช่ฐานะคนทำตามคำสั่งเดียว ผมจะไปในฐานะคนที่ต้องปกป้องบ้านหลังนี้ เขาปิดโทรศัพท์หันกลับไปมองผืนน้ำอีกครั้ง แสงไฟระยิบระยับเหนือน้ำ ดวงตาที่กำลังรอคำตอบจากเขา สายไหม เขาพึมพำในความมืด ผมจะไม่ยอมให้ใครพรากกลิ่นดินของพวกคุณไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามเล็กๆ ระหว่างหน้าที่ของนายอำเภอกับหัวใจของชายคนหนึ่งที่เริ่มผูกพันกับหญิงสาวแห่งบ้านหนองโพอย่างถอนตัวไม่ขึ้น สายลมจากคลองหนองโพพัดผ่านในยามเช้า เสียงเรือพายของแม่ค้าดังประสานกับเสียงไก่ขัน ธีรัตน์ในชุดสีกากีสะพายกระเป๋าเอกสาร เดินผ่านตลาดชาวบ้าน ทักทายแม่ค้าด้วยรอยยิ้มที่ชาวบ้านเริ่มคุ้นตา อ้าว นายอำเภอ มาซื้อของเองเชียวเหรอจ๊ะ ครับ ป้าละไม ขนมจากของป้าอร่อยที่สุดในตลาดเลย เสียงหัวเราะเบาๆทำให้ตลาดเช้าสดใสขึ้น แม้แต่สายไหมที่ยืนขายผักอยู่ริมคลองก็ยังอดมองไม่ได้ เธอเห็นเขายืนต่อคิวซื้อขนม เหงื่อซึมบนหน้าผาก แต่ยังยิ้มให้ทุกคนอย่างไม่ถือศักดิ์ศรี นายอำเภอแบบนี้ไม่เหมือนคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เธอคิดในใจทุกครั้งที่ได้เห็นเขา ห้องประชุมอำเภอยามสาย เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยของผู้นำชุมชน กำนันชาญนั่งข้างด้วยสีหน้าขรึม ข้างคือผู้แทนจากบริษัทเอกชนในเมืองใหญ่ที่มาพูดเรื่องโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมแปรรูปข้าวหนองโพ ชายในสูทเปิดแฟ้มเอกสาร โครงการนี้จะสร้างงานไม่น้อยกว่า 500 ตำแหน่งครับ รายได้หมู่บ้านจะเพิ่มขึ้น และปรับพื้นที่แปรรูปจะใช้ไม่เกิน100 ไร่เท่านั้น ธีรัตน์นั่งฟังเงียบๆก่อนเอ่ยเสียงเรียบ แล้วผลกระทบต่อคลองหนองโพล่ะครับ ถ้าขุดคลองใหม่เพื่อระดับน้ำเสีย ใครจะรับผิดชอบ ชายในสูทหัวเราะนิดๆ ทางบริษัทจะติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียมาตรฐานแน่นอนครับ ท่านนายอำเภอสบายใจได้กำนันชาญพูดแทรกขึ้น ผมไม่สบายใจหรอกครับ คนในบ้านนี้อยู่กับคลองมาตลอดชีวิต ถ้าคลองเสียเขาก็เหมือนเสียชีวิตไปครึ่งตัว บรรยากาศในห้องประชุมเงียบลงธีรัตน์มองทั้งสองฝ่ายก่อนจะพูดอย่างระมัดระวัง ผมเข้าใจสองฝ่าย แต่ขอให้ผมได้ตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแค่ไหน ผมต้องเห็นด้วยตาตัวเอง น้ำเสียงหนักแน่นของเขาทำให้ชายในสูทนิ่งเงียบ กำนันชาญมองหน้าเขาอย่างประเมินใจ ก่อนพูดเสียงต่ำก็ดีครับ แต่อย่าลืมว่าบางทีคนเมืองอาจไม่เข้าใจว่าคนในบ้านนาต้องการอะไรจริงๆ บ่ายวันนั้นธีรัตน์ลงพื้นที่ตรวจคลองกับเจ้าหน้าที่ เขาเจอสายไหมพายเรือผ่านมา คุณไหม มาพอดีเลยครับ ผมกำลังหาทางลัดไปบ่อระบายน้ำ ไม่รู้ต้องอ้อมตรงไหน ต้องไปทางโน้นค่ะ ทางนี้มีต้นไทรใหญ่ แต่ระวังหน่อยนะคะ ตรงนั้นน้ำเชี่ยว ถ้างั้นขอไปด้วยได้ไหมครับ จะนั่งเรือฉันเนี่ยนะ ครับ ผมไว้ใจคนพายฝีมือดีแบบคุณ เธอส่ายหน้าแต่ก็หัวเราะยอมให้เขาขึ้นเรือ เรือลำไม้ไผ่ลอยไปกลางคลอง ลมเย็นพัดแรงขึ้น อยู่ๆคลื่นจากเรือข้างก็ซัดเข้ามา ทำให้เรือลำเล็กๆสั่นแรง ระวัง สายไหมร้อง แต่เรือก็เอียง ธีรัตน์รีบเอื้อมมือจับขอบเรือ แต่แรงคลื่นทำให้เขาเสียหลัก มือทั้งคู่ชนกัน น้ำกระเซ็นเปียกเต็มตัว เธอหัวเราะออกมา เห็นไหมคะ ฉันบอกแล้วว่าท่านไม่คุ้นน้ำคลอง ว่าโชคดีของท่านค่ะ ไม่แน่อาจเป็นโชคดีของผม ตั้งแต่ได้ขึ้นเรือของคุณก็ได้ คำพูดนั้นทำให้สายไหมชะงัก เธอก้มหน้าพายต่อไปไม่พูดอะไร เสียงลม เสียงน้ำ และเสียงหัวใจ เต้นไม่เป็นจังหวะ ประสานกันอยู่ครู่ใหญ่ขากลับจากคลอง ทั้งคู่ได้ยินเสียงเด็กชายร้องไห้จากริมตลิ่ง แม่จ๋าช่วยด้วย แม่จมน้ำ สายไหมพายเรือเข้าหาอย่างรวดเร็ว เห็นหญิงชราคนหนึ่งตกอยู่ในน้ำ ธีระรีบกระโดดลงไปทันที โดยไม่ลังเล ช่วยดึงร่างขึ้นมาฝั่ง หญิงชราหายใจหอบ เขาปั๊มหัวใจจนเริ่มรู้สึกตัว ยายทอง เป็นยังไงบ้างคะ ไหมจับมือหญิงแก่แน่น ยังดีอยู่ค่ะ แต่อ่อนแรงมาก ต้องรีบไปโรงพยาบาล ระหว่างทาง สายไหมนั่งเงียบ ดวงตาแดงก่ำ ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่ได้ท่าน ยายทองอาจไม่รอด รัดยิ้มอ่อน แล้วตอนนี้คุณมองผมยังไง เธอไม่ตอบ แค่ยิ้มบางๆ แล้วหันไปมองทุ่งนานอกหน้าต่าง ที่กำลังเปลี่ยนสีตามแสงอาทิตย์ บ้านกำนันชาญเงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นร้องจากพุ่มไม้ นันนั่งอยู่หน้าบ้าน เมื่อเห็นลูกสาวเดินเข้ามาในชุดเปียกฝนก็เอ่ยถามเสียงเข้ม ไปไหนมา ไปช่วยยายทองค่ะ ยายทองตกน้ำ นายอำเภอช่วยไว้ทัน กำนันขมวดคิ้วนายอำเภออีกแล้ว ค่ะ เขาแค่ช่วยจริงๆนะพ่อ พอเสียงกำนันดังจนสายไหมสะดุ้ง ก็บอกแล้วใช่ไหม อย่าไปยุ่งกับเขา คนเมืองกับคนบ้านนาอยู่กันคนละโลก เขาไม่เหมือนคนเมืองทั่วไปนะพ่อ เขาเห็นคุณค่าของบ้านเรา พอเถอะไหม เสียงของกำนันแข็งราวเหล็ก พ่อไม่อยากให้แม่เจ็บใจเหมือนแม่เองในวันนั้น เข้าใจไหม คำพูดนั้นทำให้สายไหมนิ่งงัน เธอรู้ดีว่าเบื้องหลังความดื้อรั้นของพ่อ มีบาดแผลเก่าที่ไม่เคยเลือน แม่จากไปเพราะถูกคนเมืองหลอกเมื่อหลายปีก่อน เธอเงียบ หยาดน้ำตาเอ่อขอบตา ก่อนพูดเสียงสั่น พ่อ เขาไม่เหมือนคนนั้นนะ ไม่มีใครเหมือนตอนเริ่มหรอกลูก คืนนั้นธีรัตน์นั่งอยู่ในบ้านพัก มองแฟ้มโครงการที่ยังเปิดค้างไว้ เสียงโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานดังขึ้น ธีรัตน์นายดูจะเอนเอียงนะ ระวังไว้บ้างสิ คนในเมืองเขาส่งข่าวมาแล้ว นายอาจถูกย้ายทำให้โครงการสะดุด ฉันแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง ธีรัตน์นิ่ง เสียงหัวใจดังชัดในความเงียบ ไม่ว่าจะเพราะใคร ฉันก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายบ้านนี้ เขาวางโทรศัพท์ลง หันไปมองนอกหน้าต่าง แสงจันทร์สะท้อนผืนน้ำ เหมือนสายตาของใครบางคนที่เขาอยากปกป้อง ยามเช้าในหมู่บ้านหนองโพ แม้จะมีแสงแดดอบอุ่นสาดลงมาบนทุ่งนา แต่ในบ้านของกำนันชาญกลับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด สายไหมนั่งบนเก้าอี้ไม้หน้าบ้านข้างๆ กำนันชาญยืนสูบบุหรี่พ่นควัน ราวกับพยายามไล่อารมณ์ขุ่นมัว แม่ยายทองพูดถูก ข่าวลือเรื่องครอบครัวของธีรัตน์มันเร็วเกินไป กำนันกล่าวเสียงเข้ม พ่อ สายไหมพยายามเอ่ย แต่ถูกตัดทันที สายไหมอย่าเถียงพ่อ พ่อไม่อยากให้เอ็งยุ่งกับนายอำเภออีกต่อไป เข้าใจไหม สายไหมก้มหน้า น้ำตาเอ่อในดวงตา เธอไม่เคยเห็นพ่อโกรธแบบนี้มาก่อน แต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรผิด อดีตของพ่อเขามีผลต่อบ้านเรา พ่อรู้จักครอบครัวเขา พ่อรู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไร กำนันตวาด เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากปลัดอำเภอ ธีรัตน์รับสายอย่างนิ่ง นายอำเภอครับ มีข่าวลือเรื่องพ่อของคุณเกี่ยวข้องกับโครงการเก่าที่มีปัญหาที่หมู่บ้านนี้ พวกนักการเมืองในเมืองใช้เรื่องนี้โจมตีคุณครับ ธีรัตน์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเสียงเข้ม ผมรู้เรื่องครับ แต่สิ่งนั้นมันเป็นอดีต ผมไม่เกี่ยวข้อง ผมต้องพิสูจน์ความจริงให้ชาวบ้านเห็น ผมจะไม่ยอมให้ข่าวลือทำร้ายใคร สายไหมยืนฟังอยู่ข้างๆ ใจเธอเจ็บปวด เธอไม่รู้ว่าจะเชื่อใคร พ่อที่รักและเชื่อมาตลอด หรือชายคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตแต่กลับจริงใจ ค่ำนั้นกำนันชาญนั่งอยู่หน้าบ้าน จับสายไหมไว้ไม่ให้ไปตลาด สายไหม พ่อห้ามเข้าใจไหม พ่อไม่เข้าใจความรู้สึกฉันเลย เธอพูดตวาดน้ำตาไหลกำนันถอนหายใจ น้ำตาไม่ไหลแต่เสียงแหบ พ่อแค่กลัวว่าเอ็งจะเจ็บเหมือนแม่เอ็ง แม่เอ็งจากไปเพราะคนเมือง สายไหมเงียบรู้สึกเจ็บปวดในอกเช้าวันใหม่ในหมู่บ้านหนองโพ แสงแดดอ่อนสาดลงบนคลองน้ำใส ผู้คนเดินไปมาอย่างใจเย็น กำนันชาญถอนหายใจ เงยหน้ามองสายไหม สายไหม พ่อขอโทษสำหรับความเข้มงวดที่ผ่านมา สายไหมก้มหน้าเล็กน้อย ขอบคุณค่ะพ่อ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มีความเข้าใจและการยอมรับเริ่มเกิดขึ้น สายไหมและหนิงเดินสำรวจผืนนา พูดคุยกับชาวบ้าน เราจะทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูคลองและทุ่งนาให้เหมือนเดิมค่ะ ใช่ เราจะไม่ทิ้งวิถีชีวิตเก่าๆ และยังสามารถพัฒนาได้ ธีรัตน์ยืนมองจากฝั่งคลอง น้ำใจเต็มเปี่ยม ผมจะช่วยทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อให้บ้านนี้กลับมาสดใสอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มช่วยกันสร้างคันดิน ทำรั้ว ปลูกต้นไม้ริมคลอง เสียงหัวเราะและการสนับสนุนเริ่มกลับมา สายไหมและธีรัตน์ตัดสินใจจัดพิธีเล็กๆที่วัดริมน้ำ จุดธูปสักการะและทำบุญเพื่อความสงบ ประกาศร่วมแรงร่วมใจฟื้นฟูหมู่บ้าน เราจะทำทุกอย่างไปด้วยกัน ธีรัตน์พูดเสียงอ่อนค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยืนเคียงข้างกัน ทั้งสองจับมือกัน น้ำตาและรอยยิ้มผสมปนกัน แสงอาทิตย์อ่อนๆ สาดลงบนผิวน้ำ สะท้อนภาพคู่รัก กำนันชาญยืนอยู่ห่างๆเงยหน้ามอง สายไหม พ่ออาจยังไม่เต็มใจยอมรับเขาแบบสมบูรณ์ แต่พ่อเห็นแล้วว่าเขารักและจริงใจ สายไหมพยักหน้าก่อนหันกลับไปจับมือธีรัตน์แน่นขึ้น เราเลือกทางเดินของเราเองค่ะ เสียงน้ำไหล เงาต้นไม้สะท้อนบนผืนน้ำ แสงอาทิตย์อ่อนๆ ทำให้ภาพสุดท้ายเต็มไปด้วยความหวานปนขม แต่ก็อบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง